ครับแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาก็ มาอยู่ กับแม่บัวนะครับพาพ่อแม่พี่น้องมารู้จัก กับตัวเลขแนวทางแม่บัว คือตัวเลขในส่วนของแม่บัวนี่ก็สิเป็นตัวเลข ฝันนะครับแม่บัวฝันแม่น นะครับเนื่องจากว่างวดก่อนแม่บัวตีพลาดนี่แต่ว่าเราฝันแม่นอยู่เด้ เราฝันเห็นงู สองตัว งูแล้วก็ตีน้ำเจ็ดแล้วก็เว้าว่าเจ็ดอยู่ แต่ว่าบัดนี้เจ็ดมันงูสองตัวพันเริ่มข้าวเป็นหยังคือบ่ตีเจ็ดสองซะนี่ แม่นบ่แม่บัวฝันสั้นบ่งวดก่อน
แม่น ฝันอยู่ค่ะ
งวดก่อนฝันเท่าความฝันเก่าให้ FC เฮาฟังหน่อย
ฝันว่าเห็นงูเนาะตัวที่แรกก็เห็นตัวหนึ่งมาเหยียบเอาเนาะ
ครับ
เหยียบก็พากันตีเกตหาเนาะ
ครับ
งูตัวที่สองก็ขึ้นเทิงบุญก็แม่นอยู่เนาะมันขึ้นเทิงเนาะ
ครับมันขึ้นเทิงกับบนเนาะบน
ผู้
แม่น
ใส่ไม้ ยกให้ก็ไปตีใส่ไม้ได้ผู้ใส่พุ่น ก็เลยไปตีเป็น715
งวดก่อนตีเป็น715
แม่น
715 175
ให้ว่าเฉียดไปหน้อยนึง เกียบพอกิโล
เดี๋ยวพอกิโล
<laughs>
นี่เกียบพอกิโล
บ่งูมาเทียมกันไว้
บ่งูมาใส่กัน ที่จริงแล้วงูนี่ก็คือเกียรเนาะเฮาก็มองข้ามตรงนั้นไปบัดเลขออกมาแล้ว
ครับ
FC โทรมาตามแม่บัวอีกเด้อว่าซั่นผู้ถือก็นำก็ถือเฉยน่ะผู้มันตีถือน่ะสร้างเป็นบ่
อืมแม่นอยู่เพิ่นก็ตี
ผู้เพิ่นว่างูสองตัวติ
แม่บัวก็
เพิ่นตีเป็นงูสองตัวเด้เพิ่นโทรมาหานี่
ครับ
FC โทรมาหา FC ลางคนก็คอมเมนต์มาอยู่
ครับ
โทรมาหาบอกว่าเอาข่อยได้ถือเลขนำแม่บัวอยู่ดิว่าซั่นแต่ก็บ่ได้ถือหลายดอกแต่ว่า ข่อยตีเป็นงูน่ะสองตัวแม่นบ่
ครับ
แล้วก็เพิ่นก็ ว่างูก็เจ็ดแม่นบ่งูก็สอง งูสองตัวน่ะสองแม่นบ่
อืมแม่นถือคักจังว่า
อันตัวแม่บัวพาหมู่ไปตีเป็นพุ่นเนาะ
ไป715พุ่นตีไปตีไม้ยังผู้ยาวๆพุ่นตีไม้
715 แหม
หนึ่ง
ผู้ชายยก งูใส่ไม้มาพุ่นไปตี
ไปตีใส่ไม้สาวพุ่นเนาะ
<laughs> ไปตีเป็น715
715ว่านี่เอ้าบัดนี้เฮาก็บ่ว่ากันหรอกครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเรื่องที่ผ่านแล้วก็คือให้มันผ่าน นะครับถูกผิดเป็นเรื่องธรรมดาอันมองนี่ก็ได้เราฝันแม่นอยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่มีปัญญาสิเอา ก็ถือว่านั่นแต่ว่าบัดนี้งวดนี้บัดนี้แม่บัว คือมาฝันแล้วฝันต่องวดพร้อมนี่ฝันว่าจังไดก็ฝันต่องวดเว้าให้ฟังหน่อย
แม่ <coughs> ฝันเห็นพระสององค์
พระสองรูปเนาะ
จ้าเพิ่นมาหา
เพิ่นมาบิณฑบาตบ่หรือว่าจังได
แม่นแม่บิณฑบาต ปกติอันแม่บัวฝันจังซี่นี่ เคยตีเลขอัน78เด้
พระนี่
แม่น
ตีเป็นเจ็ดเป็นแปด
จ้า
พระนี่บ่เป็นเจ็ดกับเป็นแปดบ่หรือจับใส่กันโลด
จับใส่กันโลด
โอ้เป็นเจ็ดแปดกันฝันเห็นพระนี่
แม่นแม่นปกติเคยฝันจังซี่
พระสององค์นี่เด้ซั่น
จ้าสองเฮาก็ตีสองแล้วเนาะ
โอ้พระสององค์ก็คือตีสองแล้ว
อืม ปกติแม่บัวตีโลด78นำ โอ้
คือกันฝันเห็นพระนี่มาเจ็ดแปดโลด
โลดนะ แม่น
เอาก็ถือว่า แม่บัวก็ตีความฝันให้เรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ไปเชื่อมโยงใส่กันในกรณีจังใดก็บ่ว่ากันนะครับซึ่งตัวเลขแม่บัวก็ตีให้คือตัวใดก่อนแม่บัว
7278
278เนาะ
ปกติแม่บัวตีเป๊ะเลยเด้นี่
แม่นบ่
จ้า
โอ้ตีจังสั้นโลดคันฝันเห็นพระ
แม่น
แต่ว่าก็แม่นอยู่ดอกว่าลางคนพระเพิ่นก็ตีเป็น7เนาะ ลางคนพระเพิ่นก็ตีเป็น 8 ตามที่ผมได้มีโอกาสได้ไปคลุกคลีกับเซียนฝันทั้งหลายแหล่นี่
จ้าแม่นอยู่
ครับเพราะว่าพระผู้หนึงว่าสูงผู้หนึงว่าต่ำก็น่าจะ ตัวเลขสูงต่ำใกล้เคียงกัน
ก็มีโอกาสเป็นไปได้เอ้าก็แล้วแต่ดอกอันส่วนความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพ่อพี่น้อง
แต่ว่าก็ตีเบิ่งกันโลดเนาะตีใส่กันโลดไปตีเป็นกันซี่ก็ได้
ครับ ให้ว่าเชื่อไผเชื่อมันล่ะไป ให้ว่าแม่บัวนี่คันฝันเห็นพระเราตี78ก็แม่นบ่7มากับ8มาลางเที่ยงวดนี้เรามั่นใจว่าต้องมานำกันเราว่าซั่น เนาะ บัดนี้ฝันที่สองนี่แม่บัดนี้
วันที่สองนี่แม่บัวไปก้นอัน ก้นขี้โปม
ขี้ปม
ย่างไปกับก้นหลายเด้ไปก้นน้ำกันเขากับก้นโตกับก้น
อืม
แล้วของก้นไปบ่มีหยังหู้นึงอ่ะตัวยามยามมาอีกเห็นหู้นึงอีกเลยก้น
อืม
เลยเห็นนั่นนกสามตัว
อืม
อันแม่บัวก็เลยเอามือไปจับ เอานกสามตัวขึ้นมา
ได้
โซ่
ทั้งสามตัวเลย
ได้ทั้งสามตัวในมือ
อืม
ในมือก็โซ่ให้หมู่เบิ่งพี่เด้เห็นบ่นี่ได้นกเด้นี่
โอ้ว่าซั่น
แม่บัวโซ่ให้หมู่เบิ่งหมู่ก็แล่นมาเบิ่ง
นกเบิ่งมันเบิ่งนกสามตัวนี่
นกสามตัวนี่แม่บัวตีมือหาเนาะ
ตีมือห้าครับตีมือห้าครับ
แม่น ไอ้ นกนี่เก็ดเนาะ
วันนั้น
มันสิเอามือ
จับนี่มือจับ
จับมือจับเนาะมือจับเนาะ
โอ้มือนี่จับนี่
มือจับ
เอาบัดนี้ออกความเห็นกันบัดนี้ส่วนตัวแม่บัวตีเป็นหยังซะก่อนบัดนี้ผมจะสิออกความเห็น ส่วนตัวแม่บัวตีเป็นหยัง ฝันนี่
ตีมือหาเนาะ
ครับ
จับนกนี่ มันก็เก็ด
ครับ
นกสามตัวกับสาม
ก็เลยเป็นที่มาของ573ให้ว่าแม่บัวตีเป็น573ถูกต้องบ่
ถูกต้อง แม่บัวมักตัวนี้ล่ะ
ครับผม บัดนี้ให้ คิดแตกต่างในจักหน่อยแน่เนาะแต่ว่าปกติก็ขอละลาบละล่วงในส่วนที่ บ่แม่นว่าบ่เชื่ออยู่ นะครับแต่ว่าบัดนี้ให้มาตีแตกต่างออกแน่ให้มีความเห็นต่างแน่ ในส่วนของแม่บัวนี่ครับแม่บัวบ่ตีใส่บ่ ตัวแม่บัวนี่บ่ตีน้ำซีคือน้ำหยังบ่
แม่บัว บ่ตีบ่ ตี ตีมือโลดไป
ตีมือโลดมือไปจับเอานกเนี่ย
จ้า จ้าจับกระเจ็ด
จับ กะเจ็ด
จ้า
มือกะห้า
มือกะหาเขาตีแล้วเด้มือหา
โอ้มือห้า
จับเจ็ดนกสามตัวกับสาม
นกสามตัวกับสามก็คือ 573
จับโซ่ให้หมู่เบิ่งนี่นี่หมู่กะแล่นมาเบิ่ง
บ่
มันแม่บัวได้แล้วมาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั่นอันโจกออกมาจากหูน่ะ
จงมาจากหู
นกสามตัวจับเลยอันรวบกันเลย
โอ้
ในมือน่ะ จับไปเก็บเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับ มันก็ มีเข้าโค้งนี่อันที่แรกกับฝันเห็นพระนี่เนาะเที่ยวแรกฝันเห็นพระก็ตีน้ำเจ็ดน้ำแปดอยู่เด้ แม่นว่าซั่น
แม่น
กะเจ็ดก็มาตรงกันทั้งสองฝันอยู่แต่ตัวเลขที่แตกต่างออกไปนี่ก็คือนี่ล่ะเลขทั้งหน้านี่ล่ะ เลขทั้งหน้ากับเลขทั้งหลังนี่ล่ะเจ็ดอยู่กลางนี่ตรงกันแล้ว บัดนี้เอาง่ายๆว่าสองฝันเนี่ยบัดที่ซื้อจังไดบัดนี้เอาสมมติว่าเฮาสิไปลงทุนหยิบลอตเตอรี่อิหยังต่างๆนานานี่เฮาสิซื้อจังไดบัดนี้เอาคันสมมติว่าสิซื้อสองตัวจังซี่
เพิ่น
แม่บัวมั่นใจตัวใดจังซี่
มันใจเพิ่นก็สิซื้อสองตัว78 73ไปจังซี่แหล้ว
โอ้ตัดหลังซื้อเลย
แม่น
เนาะ
แม่น
ตัดหลังก็คือ78กับ73ครับผู้ชมครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง นะครับก็เทื่อ วันนี้ได้มีโอกาสได้โชคได้ชัยกับแม่บัวนะครับกับ วันที่1พฤศจิกายน2564นี่บ่ได้อาจจะได้เฮนะครับ ระหว่างสองอันบ่เป็น ได้สั้นขากับขาสั้นล่ะครับ
เป็นแนวทางเนาะ
ครับแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไผกับฝันเบิดแม่บัวผมนี่แฮงฝันดี ว่าแต่หลับตาลงฝันโลด แต่หังบ่แม่นจักเที่ยก็เลยบ่อยากตี
อืม
นะก็เลยบ่อยากตี
แม่บัวนี่ก็เป็นงวดที่อะไรนี่ที่หกที่เกตเราได้นี่
จักงวดแล้วที่ถือต่อกันมานี่
ตั้งแต่61
ครับ
เรียนกันมามึงดูฝัน
มาพลาดงวด72นี่
72อย่าว่าพลาดต่อไป เราฝันถืออยู่เฮาตีบ่ถือ
มาพลาดงวดเดียว
เราตีบ่ถือนะ ฝันถืออยู่ดิงูก็เจ็ดเนาะ
ครับ
งูสองตัวก็เจ็ดสองตายตัวเด้ ง่ายๆนะเฮาตีเลิกกด
เพราะว่าเพิ่นจังไดล่ะให้ตียาวโพดเนาะ มันแปลกแต่
ครับ
เอางูขึ้นเทิงอะนะ
ครับ
ขึ้นเทิงก็เป็นเลขสามตัวพุ่นเนาะ
ขึ้นเทิงก็เป็น
ขึ้นเทิงก็แม่นอีหลีสองน่ะสองเกตน่ะ
มันเป็นเลขบนขึ้นเทิงนะ
อืม
มันก็เป็น 72
แต่อันนี้แต่ว่าสู้มือเด้
นะ
อันเอานกขึ้นนี่สอง
กำจังซี่บ่กำเลยบ่
สามตัวกำเลยจับกำนกจังซี่นะ
กำจนม้นมองกล้องพุ่นบ่มือนี่
เออเนี่ยมาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั่น
ว่าวันที่เป็นศูนย์มาอีกซะบ่ นะ
<laughs> เป็นหลายตัวแล้ว
ก็ยังว่า
กำบ่ กำให้จับ
จับกำมาแล้วกำนกสามตัวเนาะ
กำจังซี่เลย
แม่นสู้
กำแล้วสู้ขึ้น
เออ
ว่าสิเป็นเลขบนนี่คือเก่าล่ะคันสู้ขึ้น
แม่นค่ะ
สู้ขึ้น
สิเป็นเลขบุญ
อืม เอาก็ลองเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป แอดก็ ส่องเล่าซื่อนี่ล่ะ ส่องเพื่อความแน่ชัดว่ามีเรามีความมั่นใจจังใด ว่ามีความมั่นใจว่ามักเลขตัวใดมันมีโอกาสเป็นตัวใดได้จังซี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าที่จริงแล้วก็ เราก็เว้าตามความฝันตามความมั่นใจเรา นะครับปกติแล้วเราเคยฝันจังใดเรา ก็ตีเป็นจังสั้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่มีความเห็นแตกต่างนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปถือว่ามาบอกข่าวเล่าแจ้งนะครับถือมาแบ่งปัน แนวทางซอยกันนะครับ สำหรับแม่บัวฝันจังซี่นะครับที่ ว่าเพื่อนสองฝันนี่เน้นฝันแรกคือฝันสองมั่นใจฝันแรกคือฝันสอง
มั่นใจฝันนั่นที่สอง73
โอ้มั่นใจฝันที่สอง
เพราะว่ามันจับนกคัก
โอ้จับได้ครับ
มันนั่นสู้ขึ้นนะ
บ่ โอ้จับนกสู้ขึ้น แม่นบ่วันเจ้าเลขเจ้าที่เขา278เขาทั้งสามตัวบ่ได้ไปขุดได้นกสามตัว
แม่น
แม่นวะ วัน
เพราะว่าเพิ่นคนอื่นเขาก็บ่ได้เด้
นั่นเห็นบ่
คนอื่นเขาก็บ่ได้เขาแล่น
ตามสันนิษฐานเนี่ย
มาเบิ่งแม่บัว
ครับ
มาเบิ่งนกว่าซั่นว่าจั่งใดคือได้ว่าซั่น
ครับ คันที่มองในแง่ว่าเฮาสิได้โชคเนี่ยบ่เลขเจ้าเข้าแล้วบ่278
ยายก็เข้าคักๆแม่น
ได้นกสามตัวเด้ เจ้าไปขุดได้นกสามตัวได้แม่
แม่ได้แล้วเด้ได้แล้วเด้เนาะ
แม่นบ่ ได้เหรอเด้ได้นกสามตัวอาจสิเป็นไปได้บ่เข้าทั้งสามตัว278เนี่ย
โอ้ มั่นใจตัวนี้คักๆแม่บัวมั่นใจคัก
นั่นล่ะ นั่นล่ะไอ้ 278บ่อนสิเข้าพระบิณฑบาตนี่ซะบ่
มันตีง่ายๆหนึ่ง
นี่นะนี่แม่278นี่แม่เพราะว่าหลังจากเราเจ้าได้เลขตัวนี้มาอันบ่เจ้ามาฝันได้นกนี่บัดนี้สามตัวเด้
สอง แม่น แม่นจ้า
นั่นนะผมเลยก็เลยคิดว่าผมมีความคิดว่าน่าสิเป็น278นี่มาแล้วบ่ ถือทั้งสามตัวบ่จังซี่นะ ฝันที่สองเขา
มันคือเด้เนาะมันคือเนาะ
แม่นฝันที่สองนี่บ่ต้องตีเป็นตัวเลขว่าถ้าในส่วนตัวผมนี่ เพราะว่าคืนแรกเขาฝันได้เลขแล้วคืนสองเขามาตอกย้ำว่าไปขุดได้นกเนี่ย
อืม เออ
ได้นกสามตัวบัดนี้
อืม อืมได้แล้วเด้บัดนี้ติ
เลข ที่เขาสามตัวตรงบ่จังซี่แล้วล่ะ
เออได้คักแล้วพี่น้องสามตัวตรงๆเลยล่ะ
น่ะ นั่นเห็นบ่
โอ้
แต่ว่าในส่วนตัวแม่บัวได้ขึ้นสองแม่บัวก็ยังตีเป็นเลขอยู่แม่บัวตีเป็นเลข573เด้อพ่อพี่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้ความคิดเห็นของแอดนี่คิดว่า เป็นฝันที่ดีนะครับคิดว่าฝันที่ได้โชคได้ใช่ล่ะเลขที่เราฝันขึ้นแรก278เนี่ยน่าที่เข้าแล้ว3ตัว ในส่วนแม่บัวเราตีขึ้นแรกนะ ตีว่า278นะน่าที่เข้าแล้ว3ตัว สั่นตัวเนาะผมเว้าสับสนบ่ครับพ่อพี่น้องครับ
อืม
คันบ่สับสนคือเก่งแต่ผมเว้าผมยังสับสนเลยตอนนี้ นะ
เอา
โซ่น่ะโซ่ได้บ่นี่
ตัว
นะ
โซ่ได้
โซ่ได้ครับโซ่ได้ครับโซ่ให้เพิ่นเบิ่งโลดเขียนไว้แล้วก็มาโซ่นะ
นี่ล่ะค่ะที่ฝันได้ตีไปก็ได้
นี่เนาะ
แต่แม่บัวมั่นใจคักๆหรือว่าฝันได้แล้วเนาะ
ครับ
ได้คักสามตัวพุ่นน่ะ
อืม
นกสามตัว
เอาละโอเคครับแม่บัวครับ